รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
喂。
你们在干嘛？我有一个值得推荐地方好。
好，你说吧。
个的地方是一间超市，你们去吧。
A few moments later.
大，เดียว好。 เดินออกอะ你好，我们在ดองดอง
ดองดองกิเป็นร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเขตศรีราชา และยังมีสินค้าเยอะมาก ภาษาจีนจะเรียกว่า
很多产品。
มีของมากมายมากมายมากมาย
ใครที่เป็นสายจุ่มก็ต้องมาทางนี้เลย เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดรวมกล่องจุ่ม แบบตรงนี้คือจุดรวมกล่องจุ่มแบบเยอะมากอะ ตรงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ มีโปรโมชั่นชื่อว่า 买二送一 คือโปรโมชั่น 2 แถม 1 ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ที่เราเห็นอยู่ก็คือเนื้อหมู เนื้อหมูในภาษาจีนก็อ่านว่าจูโร่ จูโร่ที่แปลว่าเนื้อหมู ถัดจากเนื้อหมูไปก็จะกลายเป็นเนื้อวัวที่มีชื่อว่าหนิวโร่สำหรับใครที่เป็นชาว Free Fire นะคะ ต้องมีอันนี้อุปกรณ์ช่วยในการปัดกระสุน หยอกหยอกหยอกซื้อหมูก็ต้องมีกระทะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาไว้ผัดกับข้าวเนาะ และเราก็ได้ถามว่ากระทะอันนี้มาจากประเทศอะไร คุณเตชะสิทธิ์ตอบเราว่า
ที่ได้มาจากออสเตรเลีย ราคา 3,980 บาทนะครับ
ถึงราคาจะไทยกุยเลย แต่คุณภาพก็ใช่ย่อยนะคะ
ฮัลโหล ตรงงกี่ ชื่อ一家为อะไรวะ为米泰国的日本风格商店有是在实力啥วะ 商店大商品大多数有日本自家进口。
อันนี้นะคะก็จะเป็นซูชิยอดนิยมในดองกินะคะ ก็คือราคาประมาณ100 บาทนะคะ ก็ หมดอายุพรุ่งนี้นะคะ ก็คือต้องรีบซื้อนะคะ เพราะว่ามัน อร่อยมากค่ะคือหนูชอบกินมากเลยนะคะโอเคค่ะ
สำหรับใครที่เป็นสายดื่มก็พลาดโซนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะโซนนี้เป็นโซนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะมาทั้งแอลกอฮอล์ที่เป็นวิสกี้ ไวน์ เหล้า เบียร์ หรือแม้กระทั่งเหล้าดองบ๊วย เหล้าดองผลไม้ มีหมดเลยนะคะตรงโซนนี้
ปิดเทอมไหมหรอ นี่นะครับเป็นเหล้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นของขึ้นชื่อจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ผลิตโดยท่านโรเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ที่เขาเป็นคนที่ชอบกินเหล้ามาก แล้วลูกทีนี้ลูก
อันนี้ก็เป็นเหล้าบ๊วยจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ราคาก็1แบงค์เทามีทอน
อันนี้อร่อย 好吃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 ，我的好吃
ไส้กรอกที่มันแบบ
想吃好吃
no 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 ไอ้
吃吃吃
ที่กัดแล้วมันแตกอะชื่อ
อร่อย
โดยรวมแล้วนะคะ ดองดองกิเหมือนการยกญี่ปุ่นมาไว้ในที่เดียว โดยมีสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้เลือกมากมาย และบรรยากาศในร้านดีมาก จึงดึงดูดผู้คนให้มาใช้บริการอย่างมาก และดองดองกิยังเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะอาหารแมวอะอาหารแมว